แต่อยากให้ดูเบื้องหลังจริงครับนะฮะ ฝากทุกคนให้ดูหนังนิดนึงครับฝากนิดนึง
คนพูดไม่รู้เรื่องก็ขยันคุย
พูดไม่ได้เลยใช่หมดแล้วใช่หมดแล้วเตรียมมากันนี้จะครับขอเสียงให้ป้ารัตนาด้วยครับ ต่อมาอีกหนึ่งคนนะฮะทุกคนก็แฟนคลับเยอะเหมือนกันนะครับชื่ออะไรครับ
น้องอาร์มครับ
น้องอาร์มรับบทเป็นอะไรครับ
เป็นเด็กวัดครับผม
อ๋อเป็นเด็กวัดใช่ไหมฮะนะครับฝากหนังนิดนึงฝากหนังนิดนึงน้องอาร์ม
ฝากไปดูเสือเผ่นด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอาร์มด้วย ครับมาครับ ได้เลยครับได้เลยครับรับบทเป็นอะไรบ้างครับ
เป็นพระฮะ
เป็นพระ
อาจารย์ ที่สักเสือเผ่นให้แจ๊ส
อ๋อครับมาครับผมหมอปลาครับหมอปลาครับ
ผมก็รับบทเป็นหมอปลาเลยแต่ว่าเป็นคนที่โดนไอ้แจ๊สสับหัว
อ๋อ
คือผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ออกไปแล้วคนที่นับถือผมเนี่ยคงนับถือไอ้แจ๊สแทนนะครับ
<laughs> เห็น teaser แล้วนะฮะ teaser แล้วนะครับต่อมาครับ
ผมชื่อเบสเอกวันนะครับรับบทเป็นเบสครับ เป็นลูกน้องพี่หลุยครับผม
อ๋อเป็นลูกน้องพี่หลุยนะครับนะครับต่อมาครับโดมครับ
ครับ ผมโดมเพชรธำรงชัยนะครับ รับบทเป็นนามนะครับผมเป็น แก๊งเดียวกันกับพี่แจ๊สนะครับ
ครับผมนะฮะ
ครับผมนิกครับผมในเรื่องก็รับบทชื่อหมี
ครับ ครับ
เป็นแก๊งเดียวกับพี่แจ๊สกัน
ครับผมนะฮะ
สวัสดีค่ะลดานะคะในเรื่องก็รับบทเป็นลดานะคะเป็นเพื่อนติชาแล้วก็เป็นแฟนพี่นิกในเรื่อง
ครับผมนะฮะต่อมาครับติชา
ติชาค่ะ ในเรื่องนะคะเป็นชื่อที่ตั้งเองชื่อซีซี่นะคะก็รับบทเป็นแฟนของพี่แจ๊สนี่
ครับเรื่องนี้รับบทเป็นนางเอกใช่ไหม
นางเอกค่ะ
นางเอกนะ
ภูมิใจสุดๆเลยค่ะ
ครับผมพระเอกครับพระเอกพี่ชาครับ
ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมแล้วก็กราบเรียนนักข่าว ทุกท่านนะครับที่เอาถ่ายภาพตรงนี้ไปนะครับขอแนะนำนะว่าไปใส่ข้อความนะครับในภาพตัวใหญ่ๆเลยนะครับว่าเป็นรอบเพลสหนังเสือเผ่นอย่าไปลงตัวเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเขาจะคิดว่าพวกเรามางานพ่อปู่ฤาษีลิงดำกัน
ไม่ใช่นะ
บอกกันด้วยนะครับ
ครับผม
ฮะพี่แจ๊คนิกกี้ไปไหนเนี่ย
ขาดอะไรคนหนึ่ง
อ๋อ
ขาดอะไรคนหนึ่ง
นิกกี้มานี่เร็ว มานี่เร็ว ไม่ต้องมือมานี่
ตีลังกาขึ้นได้ไหม
ครับผมน่าจะหลอนนักข่าวนะช่วงนี้ เชิญเลย
อันนี้บุคคลปริศนานะครับไม่บอกว่าเป็นใคร
คนนี้เขาปิดปากเขาไม่ค่อยอยากพูดอะไรกัน
ไม่อยากพูดอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับผมนะฮะ
ใส่อย่างนี้ไปก่อน
ใส่อย่างนี้ไปก่อนพี่จ้าถามนิดนึงพี่จ้า
ครับ
ครั้งแรกเลยเนี่ยที่พี่พศติดต่อมาครับว่าให้เล่นหนังเรื่องนี้รู้สึกไงพี่
ไม่จริงๆเราทำงานพี่พลเราเหมือนเรารู้กันอยู่แล้วอ่ะมันไม่ต้องบอกอะไรกันเยอะเรารู้ว่าเขาแบบทำงานแบบนี้เราก็เคยทำงานเขามาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่สำหรับเรื่องนี้เรื่องนี้เหนื่อยจริง
ครับ
พูดจากใจเลยเหนื่อยจริงๆ
ครับ
ครับผมบ่นกับเขานะบอกไม่ไหวไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยก็ยังอุตส่าห์ซื้อน้ำกระท่อมให้ผมกินทุกคิว
ฮะ
เพื่อให้ผมได้ทำงานได้ ตลอดรอดฝั่งรู้เรื่องอ่ะไม่ได้ถามคนในนี้ซื้อน้ำท่อมให้ผมทุกคิว
จริงเหรอ
โอ้ผมไม่มีเวลาโกหกใครหรอก
อ่ะอันนี้เคล็ดลับเคล็ดลับนะฮะติช่าครับ ตอนที่ได้รับเรื่องมาเป็นนางเอกเรื่องนี้ครับ รู้สึกยังไงบ้างฮะ
โอ้ตอนแรกรู้สึกงงค่ะ
งงใช่ไหมฮะ
งงงงเพราะว่าหนูไม่เคยทำงานกับพี่พจน์มาก่อน ก็เป็นการทำงานที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบดีใจอ่ะ เพราะว่าเราได้อยู่กับแบบ iconic comedian of Thailand นะคะ
ครับผมรู้สึกดีใจนะฮะ
แปลด้วยคนดูไม่รู้แปลด้วย
อ๋อแปลค่ะ
ไอคอนคือต้นตำรับแบบ คนที่ทำหนัง
ไอคอนที่อยู่ฝั่งธนเหรอ
ตลกในตำนานนะคะ
ฮะ
อ๋อเป็นตลกในตำนานใช่ไหมฮะคุณติ
ไอคอน
ค่ะ
ช่าครับ
ค่ะดีใจค่ะ
อ๋อพูด
ดีใจที่ทำงานกับพี่พจน์ด้วย
แล้วเล่าถึงบรรยากาศในกองนิดนึงครับบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างฮะในการถ่ายทำ
งงเหมือนกันค่ะ
งงในเรื่องของอะไรฮะ
เพราะว่า พี่พจน์เขาชอบความสดใหม่ความ fresh จะไม่ค่อยมีบทเราไม่สามารถซ้อมได้เลย
ครับ
ต้องใช้ไหวพริบเล่นอย่างเดียวค่ะ
ครับ และถ้าสำหรับติช่าเนี่ยให้สเกลให้คะแนน ความตลก
อ๋อ
ความตลกที่เราอยู่ในฉากเรารู้สึกกั้นสูงสุดคือแบบ
คือหนูเป็นคนเส้นตื้นที่สุดในโลกค่ะ
ครับ เชื่อฮะ
ทุกซีนจะทำให้หนูขำนั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดคือการไม่ขำ
ครับ
เพราะว่าต่อให้เขาจะกลายเป็นเสือหรือไม่กลายเป็นเสือคือหนูพร้อมขำหมดเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าขนาดเราเล่นเองเรายังขำมาก ถ้าเกิดดูแบบเข้าไปดูในโรงจริงๆเนี่ยจะขนาดไหน
ครับผมนะฮะ
นิกกี้พูดอะไรหน่อยคุณนิกกี้
คุณนิกกี้พูดอะไรหน่อยฮะ
นิกกี้ถอดหัวหน่อย
ถอดหัวนะฮะคุณนิกกี้
ถอดหัวถอดหัว
ถอดหัวนะฮะ
ไม่นักข่าวรอมึงอยู่จะมามองกูทำไม
อยากให้มาเซอร์ไพรส์
ถอดหัว
ก่อนเลิกลักนะคุณดูเลิกลักนะฮะ
โอเค
ถอดเลยถอดเลย
โอเคถอดเลยถอดเลยฮะ นี่ฮะก็ตอนนี้นะฮะคุณนิกอะไร มึงใครเนี่ย ไป
อ้าวแล้วอยู่ไหนอะ
ฮะ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ใครเนี่ย
แล้วพี่พศก็ดึงขึ้นมานะ
ฮะ
stand-in เหรอ stand-in เหรอ
ครับผม
อ๋อ
ต้องรอดู
เราดูต้องรอดู
มีในหนังด้วยแสดงอยู่ในหนังด้วย
อ๋อแสดงอยู่ในหนังด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าจะอยู่ฉากไหนเนาะ
ใช่ไปดูว่าทำไม ถึงมีเสือตัวนี้อยู่ในหนัง
ครับผมนะฮะครับนี่ครับ
ครับผม
นี่ฮะสัมภาษณ์นิดนึงรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่พศอีกนะครับในเรื่องนี้อีกนะฮะ
เหรอ
ครับ
ครับผม ก็ชินฮะ
ชิน
เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมา10 ปีแล้วครับพี่
แล้วช่วงนั้นคุณหายไปไหนพักหนึ่ง
ไม่ต้องพูด
ที่ไม่ได้ ไม่เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าอย่าเพิ่งหายไปไหนช่วงไม่ได้เล่นกับพี่พศ
ไปตามทางของตัวเองพี่
อ๋อไปตามทางโอเคครับ
ครับผม
อ๋อนะฮะรู้สึกไงในบรรยากาศในกองในรอบนี้
ครับ ก็มันเป็นเหมือนกลับมาเจอครอบครัวครับผมเพราะว่าเราใช้ทีมงานชุดเดิมๆอะไรเงี้ยครับก็
ครับ ครับ
happy มีความสุขครับผม
ครับผมแล้วดาราฮะรู้สึกไงบ้างครับ อ่ะยังไงแล้วฮะ
รู้สึกยังไงใช่ไหมคะ ก็รู้สึกท้าทายดีค่ะ
ท้าทาย ในทุกๆด้านนะฮะในทุกด้านเลยนะครับอ่ะเรียกได้ว่านะครับอย่างที่บอกไปครับหลังจากที่สัมภาษณ์ทุกคนนะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ครับบอกเลยครับว่าไม่สามารถเดาทิศทางได้เลยว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็แต่ละคนจะรับบทอะไรคือบอกเลยการันตีนะครับฮาเต็มคาราเบลอย่างแน่นอนครับสุดท้ายนี้ฮะทิชาครับ
นะ
อยากให้ฝากหนังนิดนึงครับฝากหนังนิดนึงใช่ครับอยู่เลยฮะ
โอเคค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะมาดูเสือเผ่นหนึ่งนะคะ วันที่ 6 นี้นะคะ เมษายนที่เมเจอร์นะคะ บอกเลยว่าฮาสนุกเต็มคาราเบลแน่นอน
อ่า
เป็นไร
<laughs> พี่แจ๊
ขอให้หนูฝากใหญ่อะพี่อะพี่ลองฝากอะพี่ลองฝาก
ฝากใหญ่ อ่ะพี่แจ๊ค
ฝาก
หนูไม่ธรรมดา
โอเค
เป็นเซอร์ไพรส์นะทุกท่าน ภรรยาผมบอกตรงเลยว่ามีหนัง หลาย ๆ เรื่องติดต่อมาภรรยาผมไม่เคยไปนะครับแต่เป็นพจน์อานนท์
ครับ
เขาเป็นเรื่องแรกของเขาจริงๆ
ครับ
ภรรยาผมเล่นด้วยแต่ว่าไปดูเซอร์ไพรส์กันว่าเฮ้ยแจงออกมาตอนไหน อันนี้ไม่พูดเล่นตลกนะว่าเฮ้ยไม่มีแล้วมาอำกัน มีครับ
มี
ผมแนะนำว่าทุกท่านต้องดูอ่ะพี่แจงครับฝากหนังนะฮะ
อ่ะพี่แจงฝากหน่อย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 
ฝากหนังนะฮะครับผม
ฝากด้วยนะคะกับเสือเผ่น1 6 เมษายนนี้ทุกโยง
ทุกโยง ทุกโยงอะไรของมึงเนี่ย โอเคถ้าเปลี่ยนใหม่นะทุกโยง
อ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้พี่พจน์ฝากดีกว่าครับพี่พจน์ครับฝากหนังเรื่องนี้นิดนึงครับ
ครับยังไงก็อยากให้ทุกคนที่มาวันนี้ได้ดูภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ไปบอกต่อกันด้วย แล้วเราก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ กับไว้ใน หัวใจของทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เราทุกคนตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจแสดงกันมากนะครับโดยเฉพาะแจนแล้วก็คนอื่นๆนะฮะก็ยังไงก็บอกต่อด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับพี่ๆ ในอะไรนะใน TikTok ในอะไรเนี้ย
ครับ
ก็
เยอะแยะไปฝากลงใน TikTok
ไม่ TikTok แบบคนดูเยอะไง
อ๋อ
ช่วยกัน
ครับ
นะครับยังไงก็ฝากด้วย
โอเคครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงทุกท่านเลยครับ โอเคครับ
เดี๋ยวมีอีกคนนึงมีคนเยอะเพิ่งมา
พี่ไพวันมาช้าฮะ
เพิ่งมาไพวัน
โดนด่านะ นี่ฮะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับพี่ไพวันหน่อยฮะ
ฮะยากลงไปก่อนพี่คิว
พี่คิว
อันนั้นนะรับก่อนเลยฮะเอาโอเคโอขอบคุณ
พี่คิว
อะไรนะฮะ อะไรนะพี่หลุย
อ๋อที่เขามาช้าเขาเพิ่งทำวัดเสร็จแล้วก็มา
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ๋อทำวัดเย็นเสร็จแล้วมาเชิญตรงนี้เลยเร็วแพรรี่
นี่มันร้องเพลงหนังที่มันมั่วซั่วอะไรกันไม่รู้
อบอุ่นบรรยากาศอบอุ่น
อันนี้ งาน ครอบครัวเหรอครบรอบครอบครัว
พี่แพรรี่พี่แพรรี่
เอาแพรรี่
พี่แพรรี่
อันนี้งานเปิดตัวหนังหรืองานนักร้องลูกทุ่งค่ะ
ครับผม เข้ามากันกี่โมงไม่ได้ดูอะไรนะ
พี่แพรรี่นิดนึงขอสัมภาษณ์กันไปหมดแล้ว สุดท้ายมา
พิธีกรอยู่ไหนโอเคครับ
อยู่นี่ฮะ
นี่ฮะ
ฝากผลงานเลยในหนัง
ต้องดูนะคะเพราะว่า หนังเรื่องนี้หนูลงทุนสุดแล้วก็รักพี่พศมาก เพราะว่า หนูใส่วิกมาเนี่ย หนูเพิ่งโดนกระชากหัวครั้งแรกในหนังเรื่องนี้
จริงเหรอ
และหนูยอมให้น้องติช่าคนเดียวหนูบอกเลย
นะครับ
ต้องไปดูนะคะว่ามันอยู่ตอนไหนของหนังเรื่องนี้ค่ะ
อ่า
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงอีกหนึ่งครั้งครับ แล้ววันนี้ครับพี่พจน์อานนท์ครับก็มีของที่ระลึกนะครับมอบให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับเรียนเชิญพี่พจน์ได้เลยครับ ยังไงครับต้องขอขอบคุณพี่พจน์นะครับรวมถึงนักแสดงทุกท่านนะครับอย่าลืมครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเข้าฉายพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั่วประเทศนะครับในวันที่ 6 เมษายนที่จะถึงนี้นั่นเองครับยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนครับรวมถึงนะฮะ ชาวผู้เพียรทุกท่านนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับการันตีนะครับว่า